ค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษา สำหรับเนื้อหาในหน่วยที่ สิบสาม นี้นะคะ เราก็จะพูดถึงเรื่องของการบริหารความขัดแย้งภายใต้การเปลี่ยนแปลงในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะคะ เรามาดูเนื้อหาที่สำคัญของเอ่อในหน่วยนี้นะคะว่ามีอะไรบ้างก็คือเอ่อประเด็นแรกก็คือเรื่องของแนวคิดเกี่ยวกับความขัดแย้งในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะคะ เรื่องของความขัดแย้งภายใต้การเปลี่ยนแปลงในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรและประเด็นสุดท้ายก็คือวิธีการขั้นตอนและกลยุทธ์การบริหารความขัดแย้งในการเปลี่ยนแปลงในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะคะนี่ก็คือสามประเด็นหลักนะคะมาดูเนื้อหาในตอนแรกนะคะจะเป็นพูดถึงเรื่องของแนวคิดเกี่ยวกับความขัดแย้งในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรก็จะมีเนื้อหาหลักๆก็คือแนวคิดทั่วไปเกี่ยวกับความขัดแย้งนะคะสาเหตุระดับแล้วก็ประเภทของความขัดแย้งนะคะแนวคิดเกี่ยวกับแนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับการบริหารความขัดแย้งนะคะเรามาดูประเด็นแรกกันเลยนะคะก็คือเรื่องของความหมายของความขัดแย้งนะคะเราจะเห็นได้ว่าในชีวิตปัจจุบันเนี่ยคนจะมีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นได้นะคะความหมายของความขัดแย้งก็คือการที่คนสองคนขึ้นไปเนี่ยมีความแตกต่างในเรื่องของความสนใจความคิด ความเชื่อ ค่านิยมทัศนคติเป้าหมายแล้วก็ผลประโยชน์หรือว่าประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรอะไรต่างๆที่มีนะคะซึ่งประเด็นความต่างกันเหล่านี้เนี่ยนำมาซึ่งการแสดงออกซึ่งนำมาถึงเรื่องของการรับรู้ว่า ทั้งสอง สองฝ่ายเนี่ยไม่เป็นไปในทิศทางเดียวก็ทำให้เกิดความไม่เห็นพ้องต้องกันนะคะก็เกิดเป็นความขัดแย้งขึ้นนะคะนี่คือความแตกต่างก่อให้เกิดความขัดแย้งนะคะ เสร็จแล้วประเด็นถัดมานะคะองค์ประกอบของความขัดแย้งการที่เราจะดูว่าเอ๊ะมันใช่ความขัดแย้งหรือไม่ใช่ความขัดแย้งนะคะมันจะต้องมีองค์ประกอบอยู่ด้วยกันห้าส่วนก็คือหนึ่งนะคะองค์ประกอบที่หนึ่งจะต้องมีบุคคลที่เกี่ยวข้องอย่างน้อยสองฝ่ายนะคะโดยแต่ละฝ่ายเนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันแล้วแต่ละฝ่ายก็ต้องรับรู้ด้วยนะคะว่ามันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นเราไม่ชอบใจเขาเขาไม่ชอบใจเรานะคะอันเนี้ย คือจะต้องมีบุคคลทั้งสองฝ่ายนะคะ องค์ประกอบที่สองมีการแสดงออกซึ่งอารมณ์หรือพฤติกรรมในทางลบ เพื่อให้เห็นถึงความไม่ยอมรับซึ่งกันและกันนะคะ ต่อมาองค์ประกอบที่สามก็คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องการที่จะให้บรรลุเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์เฉพาะที่ตัวเองต้องการนะคะ องค์ประกอบที่สี่ก็คือความขัดแย้งเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในทิศทางที่เมื่อทั้งสองฝ่ายเนี่ยรับรู้ถึงความมีจำกัดของทรัพยากรนะคะ ก็เลยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการแข่งแย่งอะไรต่างๆนะคะ นี่เป็นองค์ประกอบที่สี่ องค์ประกอบที่ห้าก็คือความขัดแย้งเนี่ยมักจะเกิดขึ้นร่วมกับพฤติกรรมในการไปขัดขวางให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่บรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมายที่ฝ่ายนั้นต้องการนะคะ นี่คือห้าองค์ประกอบของความขัดแย้งนะคะ ลักษณะและธรรมชาติของความขัดแย้งนะคะ เรามาดูลักษณะทั่วไปของความขัดแย้งนะคะ ความขัดแย้งเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะ ในชีวิตประจำวันเราเกิดความขัดแย้งขึ้นได้อยู่เสมอนะคะ และบ่อยครั้งที่ความขัดแย้งเนี่ยสามารถที่จะหลีกเลี่ยงหรือว่าลดลงได้นะคะ ความขัดแย้งนะคะ เราจะต้องแยกความขัดแย้งหลักออกจากความขัดขัดแย้งย่อยๆนะคะ ถ้าเราจะแก้ไขปัญหาก็ต้องโฟกัสที่เรื่องของความขัดแย้งหลักนะคะ ความขัดแย้งทุกอย่างเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีผู้ชนะเสมอไปหรือว่ามีผู้แพ้เสมอไป อาจจะทั้งสองฝ่ายชนะก็ได้หรือสองฝ่ายแพ้ก็ได้นะคะ บุคคลสามารถที่จะเรียนรู้จากความขัดแย้งนะคะ ที่จะมาพัฒนาการดำเนินชีวิตประจำวันของตัวเองได้นะคะ นี่คือลักษณะทั่วไปนะคะส่วนอีกอันนึงคือลักษณะเฉพาะของความขัดแย้งระหว่างบุคคลนะคะ ก็จะมีลักษณะเฉพาะก็คือ หนึ่ง ความขัดแย้งเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าคนสองฝ่ายที่มีความแตกต่างกันเนี่ยนะคะ มาปฏิสัมพันธ์กันก็ย่อมนำมาซึ่งความขัดแย้งนะคะ สอง ความขัดแย้งเนี้ยเนี่ยประกอบไปด้วยมิติต่างๆ สาม มิติก็คือ หนึ่ง มิติด้านเนื้อหา สอง มิติในเรื่องของความสัมพันธ์ สาม มิติในเรื่องของการจัดการ เรามาดูธรรมชาติของความขัดแย้งนะคะ ก็คือ หนึ่ง ความขัดแย้งเนี่ยเป็นไปได้ในหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนบุคคลภายในตัวบุคคลระหว่างกลุ่มองค์กรต่างๆนะคะ แล้วก็ในบางครั้งเนี่ยความขัดแย้งเนี่ยเกิดจากความต้องการที่แตกต่างกันของแต่ละบุคคลแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายนะคะบนความขัดแย้งเนี่ยบางครั้งนะคะก็ไม่มีฝ่ายใดที่ผิดหรือว่าฝ่ายใดที่ถูก มีแต่ข้อมูลที่ไม่ตรงกันก็จะต้องมาปรับให้แก้ไขนะคะ ผลดีและผลเสียของความขัดแย้งนะคะ ผลดีของความขัดแย้งเรามาดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ความขัดแย้งไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสมอไปเนาะ ความขัดแย้งอันที่หนึ่งนะคะ มีผลดีก็คือช่วยกระตุ้นให้เกิดแนวคิดความคิดแนวทางใหม่ๆ ทิศทางใหม่ๆในการแก้ไขปัญหา เพื่อที่จะหาแนวทางแก้ไขปัญหากันนะคะ ที่จะมา ลดความขัดแย้งนั้นก็สู่นำมาสู่ทิศทางใหม่ในการพัฒนางานได้นะคะ สอง เป็นแรงจูงใจให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยเข้ามาเข้าใจถึงความต้องการซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็มาดูจุด จุดยืนของกันและกันมากขึ้นนะคะ ทำให้ปัญหาที่เคยถูกมองข้ามหรือถูกละเลยเนี่ยถูกนำมาพิจารณานะคะ ช่วยในการตัดสินใจให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผลการทำงานของกลุ่มบุคคลองค์กรเนี่ยดีขึ้นในภาพรวม เพราะว่าเมื่อมีความขัดแย้งทางแนวคิด เราก็จะพัฒนาวิธีการที่ดีขึ้นนะคะ ส่งเสริมให้เกิดความจงรักภักดีต่อกลุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าจากความขัดแย้งก็มาสู่ความร่วมมือได้นะคะ ต่อมานะคะ เป็นผลเสียของความขัดแย้งนะคะ ก็จะมีผลเสียด้วยก็อย่างเช่นนะคะทำให้คนเนี่ยหมดกำลังใจท้อแท้เบื่อหน่ายกับ การทำงานในองค์กรกับผู้อื่นนะคะ ก่อให้เกิดผลต่ออารมณ์เกิดอารมณ์เชิงลบนะคะ อย่างเช่น เป็นปฏิปักษ์กันอย่างรุนแรงนะคะ ทำให้ขาดความสัมพันธ์กันระหว่างบุคคลนะคะ ความขัดแย้งเนี่ยเป็นสิ่งที่ขัดขวางทำลายเส้นทางการสื่อสารระหว่างบุคคลกลุ่ม แล้วก็ ระหว่างแผนกได้นะคะ ความขัดแย้งทำให้ความตั้งใจและก็การใช้ พลังทรัพยากรต่างๆมาช่วยในการแก้ไขปัญหาเนี่ยเพื่อทำให้การทำงานของกลุ่มเนี่ย มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะความขัดแย้งทำให้ประสิทธิภาพต่างๆลดลงอาจจะเป็นไป ในทิศทางนี้ได้นะคะ แล้วก็ความขัดแย้งส่งผลทำให้ผู้นำกลุ่มหัวหน้างานเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบสไตล์การบริหารงานของตัวเองออกไปนะคะ นี่ก็คือ ผลทางด้านลบนะคะของความขัดแย้ง เรามาดูสาเหตุของความขัดแย้งนะคะ สาเหตุของความขัดแย้งหลักๆเนี่ยอย่าง เนอร์แมนกับบูเอลเนี่ยบอกว่าสาเหตุของความขัดแย้งเนี่ยมาจากสามสาเหตุก็คือเรื่องขององค์ประกอบส่วนบุคคลนะคะ นั่นก็คือความคิดความเชื่อพื้นฐานนะคะ ลักษณะทางสังคมเศรษฐกิจของเกษตรกรที่ แต่ละคนมีความแตกต่างกันก็เป็นสาเหตุให้เกิดความขัดแย้งได้นะคะ สอง ปฏิสัมพันธ์และกระบวนการสื่อสารที่ไม่มีคุณภาพ ขาดความชัดเจนนะคะ ล่าช้ ก็นำมาสู่ความขัดแย้งนะคะ หรือ สาม ก็คือสภาพขององค์การนะคะ นั่นก็คือการบริหารจัดการหน่วยงานไม่เป็นระเบียบนะคะ ทุกคนไม่เข้าใจร่วมกัน การมีโครงสร้างที่ไม่ชัดเจนก็นำมาสู่ความขัดแย้งนะคะ ส่วนมนะคะ ก็บอกว่าสาเหตุของความขัดแย้งเนี่ยมีมาด้วยกัน ห้า สาเหตุนะคะ ก็คือ หนึ่ง ความขัดแย้งที่เกิดจากตัวข้อมูลนะคะ นั่นก็คือการรับข้อมูลข่าวสารที่ไม่เท่าเทียมกันของแต่ละฝ่ายนะคะ แล้วก็ความขัดแย้งจากการจากผลประโยชน์นะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่าฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ ความไม่เท่าเทียมกันของผลประโยชน์นะคะ ความขัดแย้งด้านโครงสร้าง นั่นก็คือ โครงสร้างองค์กรที่ไม่ชัดเจนนะคะ การแบ่งฝักฝ่ายที่ไม่ชัดเจนนะคะ ทำให้สมาชิกเนี่ย มีปัญหาในการติดต่อสื่อสารต่างๆตามมานะคะ สี่ ปัญหาด้านความขัดแย้งที่เกิดจากความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ ส่วนตัวนะคะ แบบทางการแบบไม่เป็นทางการก็จะมีปัญหาได้นะคะ ถ้าการสื่อสารต่างๆไม่ไม่ตรงกันไม่สอดคล้องกันนะคะ อันที่ห้าก็คือความขัดแย้งที่เกิดมาจากค่านิยมความเชื่อประเพณีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะคะ ก็นำมาสู่ความขัดแย้งนะคะ เรามาดูลักษณะถัดไปนะคะ สาเหตุของความขัดแย้งนะคะ ที่เกิดขึ้นในระหว่างบุคคลในองค์กรนะคะ โดยเฉพาะในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรของเรานะคะ ว่ามีสาเหตุหลักๆมาจากอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของความขัดแย้งที่จะเกิดจากความเชื่อและค่านิยม สอง ความขัดแย้งจากความแตกต่างของข้อมูลสารสนเทศนะคะ บางคนนะคะได้รับข้อมูลข่าวสารที่ มากนะคะ อีกคนนึงในขณะที่อีกคนอีกกลุ่มนึงเนี่ย แทบไม่ได้ข้อมูลข่าวสารเลยนะคะ หรือเข้าไม่ถึงข้อมูลข่าวสาร ความขัดแย้งจาก ที่เกิดจากผลประโยชน์นะคะ นี้เห็นชัดๆเลย อย่างเช่นพอรวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยผลปรากฏว่าเวลาแบ่งสรรปันส่วนผลประโยชน์เนี่ยอาจจะประธานได้มากกว่าก็นำมาซึ่งความขัดแย้งต่อคณะกรรมการกับสมาชิกเป็นต้นนะคะ ความขัดแย้งจากพฤติกรรมความสัมพันธ์ อันสุดท้ายก็คือความขัดแย้งที่เกิดจากโครงสร้างอำนาจหน้าที่การบริหารงานนะคะ เหมือนที่อาจารย์อธิบายไปก็คือว่าเรื่องของโครงสร้างการแบ่งบทบาทหน้าที่เนี่ยไม่ชัดเจนนะคะ ก็นำมาสู่ความขัดแย้งได้นะคะ ระดับความขัดแย้งนะคะ ระดับของความขัดแย้งโดยทั่วไปเราแบ่งออกเป็น สาม ระดับนะคะ ก็คือระดับบุคคล ระดับกลุ่ม แล้วก็ระดับองค์กรนะคะ อย่างเช่นความขัดแย้งภายใน ในระดับบุคคลเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นอีกสองส่วนก็คือความขัดแย้งภายในบุคคลเองนะคะในตัวบุคคลเองกับความขัดแย้งระหว่างบุคคลนะคะ อันที่สองความขัดแย้งภายในกลุ่มนะคะกับความขัดแย้งระหว่างกลุ่มอย่างเช่นกลุ่มเกษตรกรนะคะมีความขัดแย้งกันในกลุ่มสมาชิกนะคะแล้วก็ความขัดแย้งระหว่างกลุ่ม A กับกลุ่ม B เป็นต้นนะคะส่วนความขัดแย้งในองค์กรก็อย่างเช่นอองค์กร A นะคะ สมาชิกมีความขัดแย้งกันเองนะคะความขัดแย้งระหว่างองค์กรก็คือองค์กร A กับ B นะคะเรามาดูรายละเอียดนะคะว่าในเรื่องของความขัดแย้งเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าความขัดแย้งเนี่ยมันจะมีประเด็นต่างๆที่พวกเราจะต้อง ให้ความสำคัญนะคะเรื่องของระดับความขัดแย้งอย่างเช่นระดับความขัดแย้งภายในตัวบุคคลเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งเนี่ย ในตัวเองอย่างเช่นความขัดแย้งเมื่อคนเนี่ยรับรู้ว่า เราพอใจทั้งสองอย่างเหมือนกับรักพี่เสียดายน้องนะคะก็เกิดความขัดแย้งในตัวเองได้เหมือนกันคือต้องการทั้งสองอย่างนะคะอันที่สองก็คือความขัดแย้งที่บุคคลต้องเผชิญเมื่อรู้สึกว่าเราไม่พอใจหรือว่าไม่ชอบทั้งสองอย่างแต่ก็จะต้องทำนะคะเหมือนกับคำพังเพยบอกว่าเกลียดปลาไหลกินน้ำแกงอย่างอย่างนี้นะคะส่วนอันที่สามก็คือ ความขัดแย้งที่เราจะต้องเลือกนะคะเผชิญ จากสิ่งที่เราไม่พอใจทั้งสองอย่างแต่ก็ต้องเลือกด้วยนะคะอันนี้ก็ก่อให้เกิดความขัดแย้งเหมือนกันนะคะ ก็มีทั้งชอบกับชอบนะคะต้องเลือกก็เลือกไม่ได้นะคะเราไม่ชอบทั้งสองอย่างก็เลือกแต่ต้องเลือกนะคะแล้วก็เป็นความขัดแย้งระหว่างบุคคลนะคะที่เกิดขึ้นตามมานะคะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะคะแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งนะคะ เอ่อเราจะแบ่งออกเป็นสามยุคนะคะก็คือยุคแนวคิดแบบดั้งเดิมนะคะแบบดั้งเดิมเนี่ยเขาจะมองว่าความขัดแย้งเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็มีผลกระทบด้านลบต่อองค์กรอยู่เสมอเพราะฉะนั้นเมื่อมีความขัดแย้งเนี่ยจะต้องกำจัดให้หมดสิ้นไปนะคะอันที่สองนะคะยุคที่สองบอกว่าเป็นแนวคิดด้านมนุษยสัมพันธ์นะคะที่มองว่าความขัดแย้งเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่มีอยู่ในทุกองค์กรอยู่แล้วนะคะเป็นเรื่องธรรมชาติไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมีความขัดแย้งเกิดขึ้นเราก็จะต้องพยายามที่จะขจัดให้มันเหลือน้อยที่สุดนะคะแต่ไม่สามารถที่จะขจัดให้หมดไปได้นะคะส่วนแนวคิดสมัยใหม่เนี่ยมีมุมมองว่าในเรื่องของความขัดแย้งเนี่ยถ้ามันมีความขัดแย้งอยู่เนี่ยในระดับที่เหมาะสมมันอาจจะช่วยให้การทำงานการพัฒนาองค์กรเนี่ยไปสู่เป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เรามาดูทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งนะคะ ก็จะมีหลักๆอยู่ด้วยกัน สิบ ทฤษฎี เพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาก็จะต้องไปดูในตารางนะคะ ก็จะมีเปรียบเทียบเลยว่าแต่ละทฤษฎีเนี่ยจะมีจุดเด่นตรงไหนนะคะ ก็จะให้เห็นตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นนะคะ ทฤษฎีความขัดแย้งตามแนวแนวคิดของโซเครติสนะคะ โซเครติสเนี่ยก็จะเป็นบิดาแห่งการถามตอบนะคะ ก็จะมีตั้งคำถามมาให้ผู้ตอบตอบจนกว่าจะตอบไม่ได้ก็จะเฉลยคำตอบให้นะคะ ซึ่งความขัดแย้งแบบนี้เราเรียกว่าความขัดแย้งแบบสมเหตุสมผลนะคะ อันที่สองนะคะ ทฤษฎีที่สองเนี่ยเป็นทฤษฎีความขัดแย้งตามแนวคิดของคาร์ล มาร์กนะคะ เขาบอกว่าตามแนวคิดทฤษฎีนี้เนี่ยมองว่าความขัดแย้งนะคะกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นของคู่กันนะคะ ความขัดแย้งเนี่ยเป็นกฎพื้นฐานของชีวิตในสภาพปกติของสังคมเนี่ยมีความขัดแย้งเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ ความขัดแย้งเป็นเครื่องมือนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาสังคม เพราะฉะนั้นแนวคิดนี้เชื่อว่าต้นเหตุของความขัดแย้งเนี่ยมาจากสภาพทางสังคมเศรษฐกิจที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็แล้วการที่จะมาแก้ไขปัญหาก็นำมาสู่เรื่องของการพัฒนาสังคมและการเมืองตามมาด้วยนะคะ ทฤษฎีที่สามเป็นเรื่องของทฤษฎีความขัดแย้งตามแนวคิดของเกตาโนนะคะ ก็จะบอกว่าแนวคิดนี้เนี่ยเชื่อว่าความขัดแย้งเนี่ยมันเกิดจากความขัดแย้งระหว่างบุคคลนะคะ หรือว่าระหว่างกลุ่มนะคะ เป็นเรื่องปกติที่เราเอ่อเกิดขึ้นได้ เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะคะ เป็นสาเหตุให้เกิดการสร้างความก้าวหน้า แล้วก็การสร้างระเบียบของสังคมนะคะ ทำให้มีเสรีภาพทางการเมืองมากขึ้นนะคะ แล้วก็เชื่อว่าความขัดแย้งเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในสังคม นั่นก็คือความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจระหว่างกลุ่มบุคคล หรือว่าระหว่างบุคคลที่ต้องการให้เป็นตัวเองมีอำนาจนะคะ อันนี้ของเกตาโนก็จะมองเรื่องของความขัดแย้งกับอำนาจนะคะ ทฤษฎีที่สี่ความขัดแย้งตามแนวคิดของดาเลนดอฟนะคะ เขาก็จะบอกว่าความไม่เท่าเทียมในการในสังคมเนี่ยเกิดมาเป็นเรื่องปกติ ซึ่งมีเกิดขึ้นในเรื่องของความไม่เท่าเทียมกันเรื่องของสิทธิอำนาจของกลุ่มต่างๆในสังคมนะคะ เพราะฉะนั้นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเกิดจากความกดดันในเรื่องของความไม่เท่าเทียมกันแบบนี้นะคะ ความขัดแย้งเราสามารถที่จะควบคุมได้นะคะ แล้วก็ความขัดแย้งเนี่ยทำให้โครงสร้างการเปลี่ยนแปลงต่างๆของสังคมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปได้รวดเร็วขึ้นนะคะ นี่คือแนวคิดของดาเลนดอฟนะคะ ส่วนแนวคิดของโคเซอร์ก็จะบอกว่า ความขัดแย้งเนี่ยมีทั้งมีประโยชน์แล้วก็ไม่มีประโยชน์นะคะความขัดแย้งอาจนำมาสู่ความกลมเกลียวหรือความแตกแยกก็ได้นะคะแนวคิดถัดไปนะคะทฤษฎีถัดไปก็คือ แนวคิดของเวเบอร์นะคะก็จะมองว่าความขัดแย้งในผลประโยชน์ระหว่างบุคคลเนี่ยนะคะเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกแห่งในชุมชนในสังคมนะคะความขัดแย้งเกิดจากการกระทำของบุคคลที่ต้องการที่จะให้บรรลุความปรารถนาของตนนะคะก็เลย ก่อให้เกิดความขัดแย้งได้นะคะความขัดแย้งเป็นผลมาจากการที่มีทรัพยากรอยู่อย่างจำกัดนะคะก็ทำให้เกิดการแข่งขันกันนะคะ ส่วน ทฤษฎีถัดมานะคะของ จอร์จซิมเมลก็จะบอกว่า แนวคิดนะคะของหลักๆก็คือมองว่าบุคคลใดหรือว่าองค์กรใดเนี่ยไม่สามารถที่จะหลีกพ้นในเรื่องของความขัดแย้งไปได้เพราะว่าความขัดแย้งเนี่ย เป็นปฏิสัมพันธ์แบบหนึ่งในสังคมนะคะ ซึ่งพอมีปฏิสัมพันธ์ก็จะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นความขัดแย้งระหว่างสองฝ่ายเนี่ยจะแสดงให้เห็นถึงลักษณะของความสัมพันธ์หรือว่าความกลมเกลียวสามัคคีภายในกลุ่มนะคะขณะเดียวกันเนี่ยความสามัคคีกลมเกลียวในกลุ่มก็อาจจะนำมาซึ่งสาเหตุของความขัดแย้งได้เหมือนกันนะคะ ประเด็นที่แปดนะคะทฤษฎีที่แปดนะคะของเฮเกลก็จะบอกว่า ความขัดแย้งเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็เมื่อผู้ปกครองของรัฐบางรัฐเนี่ยพยายามที่จะครอบครอบงำครอบคลุมรัฐอื่นๆเป็นเหตุให้เกิดสงครามระหว่างรัฐขึ้นนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของอำนาจนะคะที่ก่อให้เกิดเรื่องของความพยายามที่จะเป็นผู้ปกครองนะคะก็จะทำให้เกิดความขัดแย้งได้นะคะแนวคิดที่เก้าก็คือเรื่องของแนวคิดของลัดวิกนะคะก็จะบอกว่าโดยธรรมชาติเนี่ยมนุษย์แต่ละคนเนี่ยมีความเห็นแก่ตัวอยู่ละนะคะแล้วก็พยายามที่จะครอบครองวัตถุต่างๆไว้ให้ได้มากที่สุดเมื่อแต่ละคนก็มีความต้องการแบบนี้ก็เกิดความขัดแย้งขึ้นซึ่งเป็น ความขัดแย้งทางด้านวัตถุนะคะ ทฤษฎีสุดท้ายเนี่ยเป็นทฤษฎีของอิมมานูเอลนะคะก็จะบอกว่า ความขัดแย้งเนี่ยเริ่มจากข้อเสนอเบื้องต้นแล้วก็มีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นไม่เป็นไปตามข้อเสนอเพราะฉะนั้นเนี่ยคนแต่ละคนก็จะมี ความขัดแย้งเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็คือความขัดแย้งในจิตใจนะคะมนุษย์มีความเห็นแก่ตัวแล้วก็ พยายามที่จะเอาเปรียบบุคคลอื่นเสมอนะคะก็ทำให้เกิดความขัดแย้งนะคะนี่เป็นทฤษฎีหลักๆที่พวกเราจะต้องไปดูเนาะเรามาดูเรื่องของความขัดแย้งนะคะสาเหตุของความขัดแย้งในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรก็จะเหมือนที่รายละเอียดที่บอกนะคะจากเรื่องของสาเหตุเนี่ยเหมือนกันเลยเอามาใช้ก็คือว่าความขัดแย้งในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเกิดจากเรื่องของความเชื่อค่านิยม นะคะ เกิดจากความแตกต่างของข้อมูลสารสนเทศที่เกษตรกรและผู้เกี่ยวข้องได้รับนะคะ เกิดจากความแตกต่างความขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ แล้วก็ความขัดแย้งที่มาจากพฤติกรรมความสัมพันธ์ของกลุ่มก้อนของบุคคลนะคะ แล้วก็เกิดจากเรื่องของโครงสร้างอำนาจหน้าที่นะคะ สถานการณ์ต่างๆที่ก่อให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงในงานส่งเสริมหรือว่าการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาต่างๆเนี่ยก็มีผลต่อความขัดแย้งอยู่ด้วยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกฎกติกาทางการค้าของโลกนะคะ เรื่องของทิศทางการพัฒนานะคะที่ไปสู่ การพัฒนาแบบยั่งยืนก็อาจจะก่อให้เกิดความ ขัดแย้งสำหรับคนที่ทำเคมีนะคะ การเปลี่ยนแปลงเรื่องของสภาพภูมิอากาศ เรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆนะคะ เรื่องของ สินค้านะคะที่จะต้องมีมาตรฐานนะคะ เรื่องของสถานการณ์การผลิตนะคะที่มีพื้นที่จำกัดนะคะอะไรต่างๆ ก็นำมาสู่ความขัดแย้งได้ หรือแม้กระทั่งเรื่องของ ประชากรในภาคการเกษตรที่ลดลงมีผู้สูงวัยมากขึ้นนะคะ ก็นำมาสู่ความขัดแย้งในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่พวกเราจะต้องแก้ไข อย่างไรก็ตามเนี่ยในการความขัดแย้งเนี่ยถ้าเราแก้ไขอย่างสร้างสรรค์เนี่ยก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้เกิดการพัฒนาในแวดวงของการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งเราจะมองอยู่ด้วยกันสามปัจจัยก็คือเรื่องของปัจจัยแห่งความ ปัจจัยสำเร็จแห่งความขัดแย้งก็คือการไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะ ความยุติธรรม ความเสมอภาคนะคะ แล้วก็ทำตามกำหนดเวลาที่ตกลงกันไว้นะคะ ประเด็นที่สองก็คือมีการปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์นะคะ ปรับเปลี่ยนมุมมองจากเดิมที่มองว่าความขัดแย้งเป็นสิ่งเลวร้ายเนี่ยมาสู่มุมมองแบบใหม่ เช่นมุมมองด้านมนุษยสัมพันธ์กับมุมมองสมัยใหม่ที่มองว่าความขัดแย้งเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาองค์กรของเราได้นะคะ มองให้เห็นประโยชน์ของความขัดแย้งนะคะ แล้วก็ใช้หลักการทักษะกลยุทธ์ต่างๆ เทคนิคต่างๆมาช่วยในการสร้างปฏิสัมพันธ์เพื่อลดความขัดแย้งนะคะ นี่ก็คือ การนำความขัดแย้งมาใช้ประโยชน์นะคะสำหรับกลวิธีที่สำคัญในการบริหารความขัดแย้งนะคะ ก็คือเราจะต้องกำหนดจุดเน้นนะคะว่า จุดเน้นของ ความขัดแย้งนั้นคืออะไรนะคะ เทคนิควิธีการที่เราจะใช้ในการสร้างความ มั่นใจวางใจความสมานฉันท์มีอะไรบ้าง แล้วก็จะต้องมีความเพียรในการแก้ไขปัญหาด้วยปัญญานะคะ นี่ก็คือกลยุทธ์ที่สำคัญสามกลยุทธ์นะคะ ส่วนเรื่องของการบริหารความขัดแย้งในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะคะ เราจะมาดูที่กลยุทธ์นะคะ กลยุทธ์ในการใช้ ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน เก้า กลยุทธ์ด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้การไกล่เกลี่ยเจรจานะคะการลดระดับความต้องการของคู่เจรจานะคะการใช้กรอบในการต่อรองนะคะกลยุทธ์การใช้กลยุทธ์แบบชนะชนะนะคะกลยุทธ์การสร้างความไว้วางใจนะคะการสร้างพลังร่วมหรือความร่วมมือนะคะกลยุทธ์ความเห็นสอดคล้องกันหรือว่าการตัดสินใจแบบผสมผสานเหล่านี้ก็มาใช้ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้วยได้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับ กลยุทธ์ต่างๆนะคะรายละเอียดของกลยุทธ์เนี่ยนักศึกษาสามารถที่จะไป ดูรายละเอียดนะคะว่าแต่ละกลยุทธ์เนี่ยมีวิธีการที่สำคัญอะไรบ้างนะคะทั้งเก้ากลยุทธ์นะคะ ประเด็นสุดท้ายนะคะก็คือในเรื่องของกระบวนการและก็ขั้นตอนนะคะในการแก้ไขความขัดแย้งนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันนะคะขั้นตอนหลักๆนะคะในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งเนี่ยเราแบ่งออกเป็นหกขั้นตอนด้วยกันนะคะส่วนเรื่องของวิธีการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนะคะไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขความขัดแย้งขั้นพื้นฐานนะคะการแก้ไขความขัดแย้งแบบสันติวิธีหรือว่าใช้แนวทางของพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ใช้หลักของมรรคแปดเข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งอันนี้ก็สามารถทำได้นะคะกระบวนการในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งเนี่ยมีอยู่ด้วยกันหกขั้นตอนก็คือขั้นเตรียมการนะคะ ขั้นการประเมินนะคะแล้วก็ขั้นการกำหนดกฎกติกาพื้นฐานร่วมกันนะคะการกำหนดข้อตกลงร่วมกันแล้วก็การแสวงหาและก็ประเมินทางเลือกที่ดีที่สุด นะคะอันนี้ก็คือ ขั้นตอนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะเรามาดูรายละเอียดนะคะขั้นเตรียมการพื้นฐานเนี่ยก็จะต้องรู้ให้ได้ว่าปัญหาคืออะไรนะคะแล้วก็เราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนั้นยังไงบ้างนะคะส่วนขั้นที่สองเนี่ยเป็นขั้นการวิเคราะห์เพื่อประเมินคู่กรณีและกำหนดกลยุทธ์ในการเจรจาว่ามีปัญหาความขัดแย้งคืออะไรแล้วก็หากำหนดกลยุทธ์ในการเจรจาความขัดแย้งร่วมกันนะคะขั้นที่สามนะคะก็จะเป็น ขั้นการกำหนดกติการ่วมขั้นที่สี่ก็คือการทำความชัดเจนของปัญหานะคะให้รู้ว่าคู่กรณีเนี่ยมองปัญหายังไงนะคะแล้วต้องการบรรลุ เป้าหมายอะไรบ้างนะคะขั้นที่ห้าก็คือร่วมกันแสวงหาแล้วก็ประเมินทางเลือกที่ดีที่สุดนะคะ โดยให้ทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ ขั้นที่ หก ก็คือนำข้อคิดเห็นต่างๆเนี่ยไปใช้ในการ ข้อตกลงร่วมเนี่ยไปใช้ในการดำเนินการเพื่อหาฉันทามติร่วมกันแล้วก็ไปปฏิบัติได้จริงนะคะ นี่ก็คือกระบวนการในการบริหารความขัดแย้งในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร ซึ่งถ้านักส่งเสริมตัวเกษตรกรเนี่ยมองว่าความขัดแย้งเนี่ยเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์ ก็จะทำให้ เอาประเด็นเหล่านี้เนี่ยมาพัฒนางานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรได้ เราต้องมองว่าความขัดแย้งเป็นเรื่องธรรมชาติเกิดขึ้นได้ แล้วเราหาวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับปัญหาความขัดแย้งนะคะ และท้ายที่สุดเนี่ยนักศึกษาก็ไปทบทวนเนื้อหาหลักๆของเรื่องของความขัดแย้งนะคะในหน่วยที่ สิบสาม นะคะ สวัสดีค่ะ